สิบปีนะครับที่จีนเปิดใช้เขื่อนบนแม่น้ำโขงตัวแรกประชาชนในประเทศท้ายน้ำก็ต่างรับรู้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับแม่น้ำโขงนะครับโดยเชื่อว่าเกิดจากการที่จีนกักน้ำไว้ในเขื่อนเพื่อนำไปผลิตกระแสไฟฟ้าครับ
ค่ะซึ่งจนถึงขณะนี้นะคะมีเขื่อนที่สร้างอยู่บนแม่น้ำโขงของจีนก่อสร้างเสร็จไปแล้วห้าแห่งจากแผนทั้งหมดคือแปดแห่งค่ะและผลกระทบโดยเฉพาะระดับน้ำที่ขึ้นลงผิดฤดูกาลก็เห็นชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเราจะไปติดตามเรื่องนี้กับคุณดวงดาวอิสุริยะในช่วงวาระประเทศไทยค่ะคุณดวงดาวคะ
ค่ะซึ่งทางการจีนก็ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้มาโดยตลอดนะคะโดยยืนยันว่าการสร้างเขื่อนทางต้นแม่น้ำโขงไม่มีผลกระทบต่อระดับน้ำการขึ้นลงของน้ำในแม่น้ำโขงแต่อย่างใดค่ะ เรื่องนี้ยังคงเป็นข้อโต้แย้งไปมานะคะที่แม้แต่คณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงเองก็ยังไม่เคยชี้ชัดได้ค่ะว่าระดับน้ำที่ผิดปกตินั้นเป็นผลมาจากการสร้างเขื่อนหรือไม่แต่ว่าการลงพื้นที่จังหวัดสตึงเตร็งในประเทศกัมพูชาของทีมข่าววาระประเทศไทยซึ่งเป็นจุดที่ห่างจากเขื่อนในประเทศจีนกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรก็พบว่าคนที่นั่นเริ่มประสบปัญหาจากการขึ้นลงของแม่น้ำโขงที่ผิดธรรมชาติแล้วค่ะ
แม่น้ำโขงทางตอนใต้สุดของลาวมีความกว้างกว่า สิบสอง กิโลเมตร ถูกเรียกว่ามหานที สี่พัน ดอน เพราะมีปริมาณน้ำมหาศาลที่หลากแรงผ่านเกาะน้อยใหญ่กลางแม่น้ำโขง ก่อนไหลลงสู่ที่ราบกัมพูชา ทำให้เกิดแก่งน้ำตกใหญ่ที่มีชื่อเสียงระดับโลก อย่างน้ำตกคอนพะเพ็งและแก่งหลี่ผี ธรรมชาติได้รังสรรค์ให้บริเวณ สี่พัน ดอนนะครับ มีแผ่นดินที่ต่างระดับกันมากนะครับ จนเราสามารถสังเกตเห็นพลังงานที่แท้จริงของแม่น้ำโขงได้ที่นี่ พลังงานนี่เองนะครับ ที่มนุษย์เรารู้สึกว่าน่าจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยการสร้างเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้า แม้ว่าแม่น้ำโขงทางตอนล่างยังคงไหลอย่างอิสระ ไม่มีการสร้างเขื่อนตามแผนพัฒนาที่วางโครงการไว้อย่างน้อย สิบสอง แห่ง แต่ราว สิบ ปีที่ผ่านมาประชาชนริมน้ำโขงทั้งในไทย ลาว กัมพูชาและเวียดนาม ต่างได้รับผลกระทบจากความแปรปรวนของระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่ขึ้นลงผิดธรรมชาติ จังหวัดสตึงเตร็งเป็นพื้นที่แรกของกัมพูชาที่รับน้ำโขงมาจากมหานที สี่พัน ดอน ชาวบ้านที่นี่ยังคงมีวิถีชีวิตแบบพื้นบ้านดั้งเดิม พึ่งพิงความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำโขง แต่ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ส่งผลต่อการประกอบอาชีพทั้งประมงและเกษตร พวกเขาเชื่อว่ามีสาเหตุมาจากการสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงในจีน ที่อยู่ห่างไปหลายพันกิโลเมตร รวมถึงเขื่อนอีกจำนวนมากบนแม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขงด้วย
เขาเฮ็ดเขื่อนเฮ็ดสร้างหลายอยู่อยู่เหนือหั่นนะ
ทางเหนือ
อืมทางเหนือหั่นนะบัดนี้
ทางจีน
อืมทางทางลาวแน่ทางจีนแน่ บ่ธรรมดาหั่นนะมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลง
บ่บ่ตามธรรมชาติแล้ว
อืมบ่บ่ตามธรรมศาสตร์หั่นนะ บัดนี้ ประชาชนหั่นเรื่องหากินหาปลาหาปูหาช่างนี่ลำบากหลาย
นายฮักวิเมียนผู้อำนวยการพื้นที่ชุ่มน้ำสตึงเตร็ง ซึ่งได้รับการประกาศเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับนานาชาติหรือแรมซาไซต์ บอกว่าเริ่มสังเกตเห็นการลดลงของพันธุ์นกและปลา โดยเชื่อว่ามีสาเหตุหลักมาจากระดับน้ำโขงที่ขึ้นลงผิดธรรมชาติ
ว่ามันตายมันมันเคยอยู่อยู่คู่น้ำสินะมีน้ำมันมาบ่บ่บ่มีน้ำมันตายตายหลายขี้ขี้เพื่อเห็นเห็นตายนะอ่าเห็นตายนี่น้ำบ่บ่เที่ยง
ข่าวการเตรียมก่อสร้างเขื่อนดอนสะโฮงที่ สี่พัน ดอนทำให้นายฮักวิเมียนเคยขออนุญาตเข้าดูพื้นที่เพราะกังวลว่าเขื่อนจะก่อให้เกิดผลกระทบรุนแรงต่อพื้นที่ชุ่มน้ำสตึงเตร็งไปมากกว่านี้ แต่ถูกทางการลาวปฏิเสธ เขายังตั้งคำถามว่าไฟฟ้าที่ผลิตจากเขื่อนดอนสะโฮงในลาวเพื่อขายให้กัมพูชาใช้พัฒนาประเทศ คุ้มค่ากับสิ่งที่คนลุ่มน้ำโขงแถบนี้ต้องแลกมาหรือไม่ เมื่อไฟฟ้าต้องใช้เงินซื้อแต่ปลาคือสิ่งที่แม่น้ำโขงมอบให้ amaristotle สุวรรณเกตไทย พี บี เอส รายงาน
เขื่อนไซยบุรีเป็นโครงการสร้างเขื่อนบนแม่น้ำโขงตอนล่างที่มีความเคลื่อนไหวในการดำเนินการมากที่สุดนะคะ เป็นเขื่อนผลิตไฟฟ้ากำลังการผลิต หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เมกะวัตต์ค่ะ หรือว่าประมาณ สอง เท่าของเขื่อนภูมิพล รัฐบาลและประชาชนในกัมพูชาและเวียดนามกังวลถึงผลกระทบจากการสร้างเขื่อนแห่งนี้มากนะคะ แล้วก็พยายามใช้ช่องทางต่างๆ กดดันให้ยุติโครงการค่ะ จนรัฐบาลลาวต้องออกมาประกาศระงับการก่อสร้างเขื่อนไซยบุรีไว้ก่อน จนกว่าจะมีผลการศึกษาที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย แต่ในความเป็นจริงนะคะ ภาพที่เห็นนี้คือการเดินหน้าปรับพื้นที่เพื่อเตรียมก่อสร้างบริเวณหัวงานเขื่อนไซยบุรีค่ะ โดยบริษัทชอการช่างของไทย ซึ่งเป็นผู้ได้รับสัมปทานเขื่อนนี้นะคะ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า ขายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และก็เป็นเหตุผลที่ทางองค์กรพัฒนาเอกชนเชื่อว่า นี่คือสาเหตุที่ทำให้รัฐบาลไทยไม่เคยทักท้วง หรือว่าแสดงท่าทีคัดค้านเขื่อนแห่งนี้ จากการเป็นผู้ผลักดันอยู่เบื้องหลังและมีผลประโยชน์ทับซ้อนนั่นเองค่ะ
เราก็อยากที่จะได้ยินจากทาง ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ว่าท่านคิดอย่างไรกับการสร้างเขื่อนไซยบุรีในขณะนี้ถึงแม้ว่าสัญญาซื้อขายไฟฟ้าจะเซ็นไปแล้วก็ตามแต่ว่าในฐานะ ของนายกรัฐมนตรีเนี่ยถ้าหากว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยก็สามารถที่จะระงับเรื่องนี้ได้ในภายหลัง
ขณะที่กลไกการตรวจสอบผ่านคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงหรือว่า เอ็ม อาร์ ซี ที่มีสมาชิก สี่ ประเทศด้วยกัน ก็คือไทย ลาว กัมพูชา และเวียดนาม ถูกภาคประชาสังคมวิพากษ์นะคะว่าไม่ได้รักษาผลประโยชน์จากการใช้แม่น้ำโขงอย่างยั่งยืน ตามเจตนารมณ์ของการตั้งองค์กรค่ะ แต่กลับแสดงบทบาทเป็นผู้ให้ความชอบธรรมในการสร้างเขื่อนบนแม่น้ำโขง โดยอ้างการพัฒนาภูมิภาคจากผลประโยชน์ที่ได้มาจากการลงทุนก่อสร้าง และไฟฟ้าที่ได้นะคะ โดยมองข้ามวิถีชีวิตของชาวบ้าน เรื่องนี้ก็ทำให้ เอ็ม อาร์ ซี นั้นประสบกับวิกฤตความน่าเชื่อถือในขณะนี้เป็นอย่างมากค่ะ และภาคประชาชนในลุ่มน้ำโขงเองก็กำลังเคลื่อนไหว มองหาองค์กรในระดับที่สูงกว่า เพื่อเรียกร้องความชอบธรรมจากการสร้างเขื่อนบนแม่น้ำโขงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณดวงดาวค่ะ